ยายเชื่อน้องต่อยังมีชีวิตอยู่เผยถ้านิ่มบอกความจริงเร็วกว่านี้ก็คงจะดี ที่บ่อปลาของนายสารอายุ 58 ปีพ่อของนางสาวนิ่ม อยู่ในพื้นที่ตำบลบางพระ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม โดยนางมาลัยอายุ 67 ปี ยายของนางสาวนิ่มแม่ของน้องต่อ เปิดใจหลังหลานสาวได้รับการประกันตัว นางมาลัยกล่าวว่า ตอนนี้ไม่รู้ว่าสรุปแล้วหลานพูดจริงหรือพูดเล่น เพราะคิดว่าหลานเครียดและกลัวมาก จึงคิดว่านี่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ตอนแรกนิ่มไม่กล้าพูด เพราะกลัวถูกทำร้าย ที่ผ่านมาหลานไม่ค่อยชอบบอกอะไรมาก ตอนนี้เขาได้รับการประกันตัวแล้ว กลับมาก็จะดูแลหลานให้ดีขึ้น อยากบอกหลานว่าจากนี้ไปมีอะไรให้บอกยาย และตอนนี้ยังมีความหวัง เชื่อว่าน้องต่อยังมีชีวิตอยู่ พร้อมขอบคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มาช่วยกันตามหาน้องต่อ ซึ่งถ้าหากว่านิ่มบอกความจริงเร็วกว่านี้ก็คงจะดี พ่อน้องต่อโดนข้อหาแล้ว บิ๊กโจ๊กลงพื้นที่เค้นสอบนางสาวนิ่ม แม่ของน้องต่อเด็กชายวัย 8 เดือน ที่หายปริศนา พร้อมแจ้งข้อกล่าวหานายพุทธพ่อเด็ก เป็นธุระจัดหาค้าประเวณีเนื่องจากพบว่าในโทรศัพท์มือถือมีการติดต่อกับนายจอ พ่อตัวจริงก่อนหน้านี้ จากการพูดคุยกับนายพุทธพ่อของน้องต่อเล่าให้ฟังว่ารู้สึกเริ่มเบื่อตำรวจรับตัวไปสอบปากคำทุกวัน ถามซ้ำๆ คำถามเดิมๆ ถึงวันนี้เวลาผ่านไปก็หลายวัน ตัวเองไม่ได้ไปทำงานเลย โชคดีทางโรงงานยังเข้าใจว่ามีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น โรงงานจึงอนุญาตให้ลาหยุดได้ 30 วัน ต่อมาพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร.เดินทางมาที่สภ.บางหลวงร่วมสอบนางสาวนิ่ม แม่ของเด็กวัย 8 เดือน ที่หายไปอย่างปริศนาก่อนยอมรับว่าชายเสื้อเหลืองที่เคยให้ข่าวไปนั้นไม่มีอยู่จริง และล่าสุดนางสาวนิ่มได้รับสารภาพแล้วว่าเป็นคนเอาลูกไปทิ้งที่น้ำ ตำรวจกล่าวว่าเชื่อว่าแม่เด็กยังปิดบังอะไรบางอย่างไม่ยอมพูดความจริงทั้งหมด เจ้าที่ตำรวจจะพยายามเค้นเอาความจริงให้ได้ ส่วนเรื่องการแจ้งข้อกล่าวหาขณะนี้พบการกระทำความผิดทางอาญาบางส่วน และจะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาอย่างน้อย2 คน แต่ไม่ใช่แม่เด็ก คือพบการกระทำผิดส่วนไหนก็จะแจ้งความดำเนินคดีในส่วนนั้น คนเป็นแม่จะต้องรับผิดชอบกับลูก โดยจะเรียกมารับทราบข้อกล่าวหาอย่างน้อย2 คน พร้อมกันนี้ได้ให้ตำรวจไปนำตัวนายพุทธพ่อของน้องต่อมารับทราบข้อกล่าวหาเป็นธุระจัดหาเนื่องจากพบว่าในโทรศัพท์มือถือมีการติดต่อกับนายจอที่ผลตรวจ DNA ปรากฏว่าเป็นพ่อตัวจริงของน้องต่อ และจะเรียกให้นายจอมารับทราบข้อกล่าวหาเรื่องกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี ตำรวจสับขาหลอก กล้องวงจรปิดไม่ได้เสีย เปิดชัดๆไทม์ไลน์วันน้องต่อหาย ความคืบหน้าของน้องต่อ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการสืบสวนสอบสวนของตำรวจพบกล้องวงจรปิดบางตัว สามารถบันทึกรถที่เข้าออกหน้าบ้านน้องต่อได้ รวมถึงวันเกิดเหตุ โดยในกล้องที่ตำรวจพบว่าไทม์ไลน์ของนายพุทธไม่ตรงกับคำให้การ ช่วงเวลาประมาณ 6 นาฬิกานายพุทธตื่นและเดินอยู่ในบ้าน จากนั้นช่วงก่อน 7 โมง มีรถจักรยานยนต์สีน้ำเงินออกจากบ้านน้องต่อไป แต่มุมกล้องไม่เห็นว่าเป็นบุคคลใดขับ เพราะกล้องเป็นมุมต่ำ จากนั้นรถจักรยานยนต์คันนี้ก็หายไประยะหนึ่ง ทั้งนี้มีพยานหนึ่งคนเข้าให้ปากคำกับตำรวจว่าช่วงเวลา 6 โมงกว่าได้ขี่รถจักรยานยนต์สวนทางกับนิ่ม โดยนิ่มขี่คนเดียว และเข้าใจว่านิ่มคงไปตลาดในวันเกิดเหตุ และต่อมาช่วง 7 โมงกว่าๆนิ่มก็อ้างว่าน้องต่อหายไป และนั่งคุมโปงร้องไห้ ส่วนผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานในบ้านพักน้องต่อพบว่ามีคราบเลือดที่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงิน โดยยังไม่มีข้อมูลยืนยันว่าเป็นเลือดของใคร สรุปเบื้องต้น คราบเลือดที่พบในบ้านน้องต่อ 1. ที่หมอนน้องต่อ ปริมาณมากพอสมควร เลือดซึมลงถึงชั้นเนื้อหมอน 2. จุดท่อน้ำทิ้ง หน้าห้องน้ำใช้ล้างจาน ตรงกับพยานคนหนึ่งระบุว่า เวลาประมาณตี 5 กว่าๆของวันเกิดเหตุ เห็นบุคคลหนึ่งหรือนิ่มมาล้างมือจุดนี้ 3. บริเวณผ้าห่มน้องต่อมีเลือดประปรายไม่มาก 4. ที่รถจักรยานยนต์สีน้ำเงิน หลักฐานคราบเลือดทั้งหมด หากตำรวจพิสูจน์หลักฐานไม่นำเครื่องลูมินอลไปตรวจสอบ ก็จะไม่พบคราบเลือด ที่สภ.บางหลวงตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหา2ราย คือนายพุทธและนายแจ้ ทางนายพุทธถูกแจ้งข้อหาเป็นธุระจัดหาให้กระทำการค้าประเวณี โดยจากพฤติการพบว่าพุทธได้หลอกให้แม่เด็กไปขายบริการกับเพื่อนพ่อ และนำเงินมาใช้จ่ายในครอบครัว ส่วนนายแจ้ถูกแจ้ง2ข้อหาประกอบด้วย 1. กระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน 15 ปี และ 2. พรากผู้เยาว์ เนื่องจากมีความสัมพันธ์กับแม่เด็ก ตอนที่แม่เด็กยังอายุเพียงแค่ 15 ปี ลูกชายลุงแจ้ช็อกไม่คิดว่าพ่อจะมีสัมพันธ์กับแม่น้องต่อ ความคืบหน้าของกรณีเด็กชายต่อศักดิ์แสงสว่างหรือน้องต่อ หนูน้อยวัย 8 เดือน ที่หายออกจากบ้านไปล่าสุด แม่ของน้องต่อนิ่มสารภาพแล้วว่าเป็นคนเอาลูกไปทิ้งลงในแม่น้ำ ล่าสุดทีมข่าวได้พูดคุยกับลูกชายของลุงแจ้ซึ่งขณะนี้กำลังบวชอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนครปฐม พระลูกชายให้ข้อมูลกับนักข่าวบอกว่าช่วงเย็นที่ผ่านมาตำรวจได้เดินทางมาที่วัดและพ่อก็ขับรถออกไปตั้งแต่ตอนเย็น ตัวเองมาทราบข่าวเรื่องผลดีเอ็นเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา ยอมรับว่าตอนนี้คิดอะไรไม่ออกเลยเพราะเรื่องนี้ถือเป็นเรื่องที่หนักหน่วงที่สุดในชีวิต เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างนิ่มกับลุงแจ้ ตัวเองก็มารู้ตอนที่เป็นข่าว แต่ก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้มาก่อนเลย และหลังจากเป็นข่าวยังไม่เคยได้คุยกับพ่อเลย ตอนนี้ตัวเองอยากถามพ่อมากกว่าว่าทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ได้ ซึ่งตั้งแต่ตัวเองบวชมายังไม่เคยเห็นนิ่มมาที่วัด แต่วันที่น้องต่อหายตัวไป ได้เห็นนายประสานพ่อของนิ่มขี่รถซาเล้งมาจอดไว้ที่วัด ตอนนั้นจึงรู้ว่ามีเด็กหาย แต่ตัวเองก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก เพราะมองว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยอมรับว่าโกรธพ่อนะ แต่ก็พยายามทำความเข้าใจ ส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นคิดว่าพ่อไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่น้องต่อหายตัวไป เพราะวันที่ 5 กุมภาพันธ์ยังเห็นพ่ออยู่ที่วัดอยู่เลย ตอนนี้ยอมรับเลยว่ากังวลว่าพ่ออาจจะถูกดำเนินคดีเรื่องพรากผู้เยาว์เนื่องจากตอนนี้ลุงแจ้ต้องเลี้ยงดูหลาน2คน เป็นลูกของพี่สาวอาตมา ทนายเดชาหวั่นคดีน้องต่อประชาชนเริ่มสงสาร หวั่นคล้ายกับคดีลุงพล ทนายเดชากิติวิทยานันท์ทนายความออกมาไลฟ์เฟซบุ๊กแสดงความเห็นเกี่ยวกับการตั้งข้อหาของนิ่มแม่น้องต่อ โดยทนายเดชามองว่าข้อหาซ่อนเร้นอำพรางศพนั้น ศพยังหาไม่เจอ จะเป็นอำพรางได้อย่างไร พร้อมกับแสดงความกังวลว่าด้วยความสงสารของประชาชนจะทำให้คดีนี้คล้ายกับคดีของน้องชมพู่ที่ลุงพลกลายเป็นคนดัง นอกจากนี้ยังได้ไลฟ์ในเฟซบุ๊กว่าศพยังหาไม่เจอ ถ้าข้อหาแจ้งความเท็จก็ว่าไป แต่ข้อหาซ่อนเร้นอำพรางศพนั้น ศพยังหาไม่เจอเลย แล้วจะเอาศพที่ไหนไปซ่อนเร้นอำพราง ตอนนี้ศพอยู่ไหน ศพยังไม่มีจะไปซ่อนเร้น หรืออำพรางที่ไหน อย่าไปบอกว่าน้องนิ่มใจร้าย อยากถามกลับว่ารู้ได้ไงความจริงเป็นอย่างไร อยากฝากถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ อย่าไปตามกระแสมากนัก ขอให้ทำตามพยานหลักฐานจะดีกว่า เอาแค่คำรับสารภาพแจ้งข้อหา พ่อแม่ทำเด็กหล่นต้องโดนข้อหาประมาทหมดหรือไง ส่วนคนที่สงสารนิ่มอาจจะเหมือนคดีของลุงพลก็คล้ายๆกัน โดยคดีของลุงพลตอนแรกก็บอกว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ ส่วนตอนหลังๆลุงพลกลับกลายเป็นจำเลย เรื่องนี้ต้องมีพยานหลักฐานและนิติวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ว่าเด็กเสียชีวิตแล้วถึงจะแจ้งข้อหาประมาทจนทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายได้ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อ ชาวบ้านให้ข้อมูลใหม่คดีน้องต่อ ชี้เป้าพิกัดเวลา ตี 4 ตี 5 วันเกิดเหตุ สำหรับความคืบหน้าคดีของน้องต่อเด็ก 8 เดือนที่หายตัวไปอย่างปริศนา ยังหาไม่พบไร้วี่แวว แม้เจ้าหน้าที่มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์ ร่วมกตัญญูชุดประดาน้ำกว่า 50 ชีวิต ลงค้นหาในแม่น้ำท่าจีน และจุดเชื่อมต่อกับแม่น้ำที่เป็นคลองมีสะพาน ล่าสุดข้อมูลใหม่ มีชาวบ้านพบเห็นชายหญิงมายืนที่สะพาน ห่างจากบ้านประมาณ 500 เมตร ช่วงเวลาตี 4 ตี 5 ของวันที่ 5 กุมภาพันธ์ เช้าวันเกิดเหตุ แต่ก็ไม่พบตัวน้องต่อ พบแต่เพียงผ้าอ้อมสีขาว และขวดนมในโพรงหญ้า แถวหมู่ 5-6 ติดต่อกัน ทางชุดประดาน้ำของมูลนิธิร่วมกตัญญู มูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์จำนวนเกือบ 100 คน ช่วยลงค้นหาบริเวณที่มีพลเมืองดีแจ้ง การค้นหานั้นลงเป็นแบบหน้ากระดานแบบปูพรมคล้ายบนบก แต่ตอนนี้ยังไม่พบ แต่ทางทีมงานทุกคนก็ยังค้นหากันต่อไป ชาวบ้านที่ให้ข้อมูลนั้นไม่ให้สัมภาษณ์ ให้แค่ข้อมูลมาว่า เมื่อช่วงเช้ามืดวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ช่วงเวลาประมาณตี 4ถึงตี 5 ตื่นขึ้นมาเห็นว่ามีหญิงชาย มายืนทำอะไรไม่รู้อยู่บริเวณคอสะพาน เลยบ้านที่เกิดเหตุประมาณ 800 เมตร จากนั้นก็กลับเข้าไปทำงานบ้านต่อ ไม่ได้สนใจอะไร จนมารู้ตอนเกือบ 8 โมง เลยมาเล่าให้เพื่อนบ้าน หลังจากเกิดเหตุแล้ว ตนไม่อยากจะเป็นข่าวและไม่อยากจะให้นักข่าวมาวุ่นวาย แต่ยืนยันว่าเห็นจริง ทางด้านโกวิท ภูลศิลป์ หัวหน้าชุดกู้ภัยทางน้ำนครปฐมบอกกับผู้สื่อข่าวว่า ที่มาวันนี้นั้นทางพันตำรวจเอกสุธีวรรณสูตร ผู้กำกับการสภ.บางหลวงประสาน ขอกำลังชุดประดาน้ำเพื่อทำการช่วยค้นหาน้องต่อบริเวณริมแม่น้ำท่าจีน จากที่ทางตำรวจได้ข้อมูลมาจากชาวบ้านและแวกใกล้บ้านเกิดเหตุ จึงลงตรวจค้นหาแต่เบื้องต้นยังไม่พบ และลงค้นหาตามหมอดูที่มาลงพื้นที่ช่วงค่ำที่ผ่านมา และตรวจค้นบริเวณตรงที่นิ่มได้โยนผ้าลงไป ตามที่หมอดูบอกก็ยังไม่พบร่างน้องต่อ พบแค่เศษผ้าและกางเกงผู้ใหญ่ การค้นหา ค้นหามาหลายวันเนื้อคงจะไม่อยู่แล้ว ถ้าเจอจริงๆ คงพบกระดูกน่าจะชิ้นเล็ก ที่จะหาได้ก็คือกะโหลกศีรษะ เพราะมันเป็นกระดูกที่ชิ้นใหญ่ที่สุดแล้ว แล้วจะมีการค้นหาแบบขึงเชือก ค้นหาเป็นตาราง ถ้าไม่เจอก็ต้องมีการยกเลิกและหลังจากนั้น ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจร้องขอก็ต้องลงการค้นหาอีก